ตอนที่ 3331 เป็นไปได้อย่างไร หมายความว่าประมุขเทียมฟ้าผู้นั้นไม่เคยเห็นพวกเขาอยู่ในสายตา ผู้ที่ไม่เห็นพวกเขาอยู่ในสายตาได้ แค่คิดก็รู้แล้วว่าย่อมมีพลังที่เอาชนะพวกเขาได้โดยสิ้นเชิง แต่การตระหนักรู้นี้ยิ่งทำให้หัวใจของพวกเขาหนักอึ้งอย่างน่าประหลาด พวกอาจารย์กลับมาแล้วในสำนักซื่อเสวียและมู่ซินสองคนเดินออกจากถ้ำอย่างรวดเร็ว เงยหน้ามองท้องฟ้าที่ถูกเมฆดำปกคลุม พวกเขากำลังหารือกันได้ยินเสียงมาจากท้องฟ้า นั่นเป็นเสียงของประมุขเทียมฟ้า หมายความว่าอาจารย์ของพวกเขากลับมาแล้ว พวกเรารีบไปดูตระกูลเฟิงที่เมืองสีทิศเถอะซื่อเสวียพูดพลางมองมู่ซินไป มู่ซินตอบรับ เงาร่างวูบไหวพุ่งตัวไปข้างหน้าแล้ว ซื่อเสวียเห็นดังนั้นก็รีบตามไป พวกอาจารย์เพิ่งจะกลับมาประมุขเทียมฟ้าก็รู้แล้วเห็นได้ชัดว่า ให้ความสำคัญยิ่งกว่าผู้แข็งแกร่งที่มารวมตัวกันในสำนักพวกเขาเสียอีก ประมุขเทียมฟ้า อาจารย์พวกเขาเป็นน้ำตำตาอย่างแท้จริงไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อพบกัน5 ปีพลังของพวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าอย่างไรตอนนี้พวกเขาก็ต้องรีบไปสมทบกับพวกอาจารย์ที่เมืองสีทิศก่อน เวลาเดียวกันนั้นเฟิงจิวและเซียนหยวนโม่เจอที่จวนตระกูลเฟิงลุกขึ้นยืนก็ได้ยินเสียงที่ดังมาจากท้องฟ้าเช่นกัน เฟิงจิวส่งห้าวเอ๋อให้เหลิงซวงดูแลจากนั้นก็สาวเท้าเดินออกมา นางเงยหน้ามองท้องฟ้าเห็นเพียงดวงตะวันถูกบดบังโดยเมฆดำ เมฆดำบนท้องฟ้าปั่นป่วนเหมือนกับมังกรร้ายสายหางทำให้เกิดลมหมุนที่น่ากลัวขึ้นกลางอากาศระหว่างเมฆดำเคลื่อนที่ก็มีเสียงฟ้าร้องดังมาเลือนลางพร้อมกันนั้น พอเสียงและความกดดันของประมุขเทียมฟ้าที่แผ่ลงมายังเบื้องล่าง ความกดดันมหาศาลอันน่าสะพรึงกลัวดูดภูเขาที่ศาลก็ถาโถมมาจวนพวกเขา ทำให้รู้สึกกดดันจนหายใจไม่ออกขึ้นมาในทันทีเซียนหยวนโม่เจ๋อเรียกเสียงเบามังกรเขียว เสียงทุ้มต่ำหนาหนักเหมือนดังมาจากที่แสนไกล ความกดดันมากมายพร้อมกับกลิ่นไอดุดันปะทุขึ้นแสงสีเขียวสว่างวาบออกมา ก่อนที่เสียงคำรามของมังกรจะดังขึ้นตามโหก มังกรเขียวเหยียบเมฆเหาะขึ้นไปอ้าปากมังกรครั้งหนึ่ง ต่อเมฆดำที่ปกคลุมดวงอาทิตย์ออกไปจากนั้นจึงสะบัดหางมังกร ปัดลมและเมฆที่กำลังหมุนวนไปเช่นกันได้ยินเพียงเสียงดังสนั่นเหมือนกับสายฟ้าฟาดดังมา ลมเมฆนั้นสั้นสลายไปแล้วหายไปท่ามกลางท้องฟ้า เมฆดำบนท้องฟ้าไม่เหลือแล้วลมคลั่งหยุดลงราวกับว่าประมุขเทียมฟ้าที่ซ่อนอยู่กลางชั้นเมฆก็หายไปด้วย ไม่มีความเคลื่อนไหวใดอยู่เนิ่นนานจนกระทั่ง ทุกคนที่อยู่ข้างล่างคิดว่าวิกฤตคลี่คลายลงแล้วทว่ากลับได้ยินเสียงประมุขเทียมฟ้าดังมาจากท้องฟ้าอย่างยากจะเชื่อ เจ้าเป็นผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพแล้วหรือนี่ กลางท้องฟ้า จิตเทพดวงหนึ่งซึ่งแบ่งออกมาจากประมุขเทียมฟ้าซ่อนอยู่ระหว่างชั้นเมฆพอจิตเทพดวงเดียวต่อให้ถูกทำลายทิ้งก็ไม่ส่งผลอะไรถึงเขา เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เขาคาดไม่ถึงคือเซียนหยวนโม่เจ๋อที่เมื่อ5 ปีก่อนเพิ่งเลื่อนระดับพลัง5 ปีให้หลัง กลับบรรลุระดับพลังครั้งแล้วครั้งเล่า กลายเป็นผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพเช่นเดียวกันกับเขาแล้ว เป็นไปได้อย่างไรด้วยอายุกระดูกของเขาใช้เวลาเพียง5 ปี จะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพได้อย่างไร ตอนที่ 3332 การต่อสู้กันบนยอดเขา เสียงของประมุขเทียมฟ้าดังออกมาจากท้องฟ้าอีกทั้งเต็มไปด้วยปานพลังวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ด้วยเหตุนี้คำพูดของเขาแทบจะดังไปทั่วทั้งเมืองสีทิศถึงขั้นที่แม้แต่เหล่าผู้ฝึกบำเพ็ญฝั่งสำนักดาราคามเซียนก็ล้วนได้ยินกันทั่วหน้าผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพตำแหน่งนี้เหมือนจะส่งเสียงระเบิดในหัวใจของทุกคนเพราะเดิมทีพวกเขาคิดว่าซินหยวนโม่เจ๋อกับเฟิ่งจิวร่วมมือกันแล้วอาจยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของประมุขเทียมฟ้า บัดนี้เพียงรู้สึกว่าในหัวสมองขาวโพลนความขลาดกลัวในใจไม่ต่างจากน้ำบนภูเขาตกลงมาสู่เบื้องล่าง คลื่นความปั่นป่วนเกิดขึ้นในใจเนิ่นนานแล้วไม่อาจสงบลงได้ในจวนตระกูลเฟิงฟังวาจาที่ดังมาจากข้างบนแล้วผู้อาวุโสเหมยเบิกตาโพลงมองข้างบนด้วยความตื่นตระหนกเจ้าตำหนักผู้นี้เป็นผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพแล้วหรือเป็นไปได้อย่างไรระยะเวลา5 ปีพวกเขาทำอะไรกันแน่ถึงมีพลังบำเพ็ญที่เหลือเชื่อเช่นนี้กลางท้องฟ้าเซียนหยวนโม่เจอในชุดคลุมสีดำยืนเอามือไพล่หลังอยู่บนศีรษะมังกรเขียว แววตาลึกล้ำมองชั้นเมฆนั้นเสียงทุ้มต่ำพร้อมความกดดันของผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพดังออกมาจากปาก ประมือกันสองครั้งล้วนเก็บหัวซ่อนหางวันนี้ข้าอยู่ที่นี่แล้วเจ้าออกมาเสียสู้กันสักตั้งเมื่อเสียงยั่วยุเช่นนี้ดังออกไปคนทั่วถึงเมืองสีทิศพลันหยุดหายใจเขาท้าสู้กับประมุขเทียมฟ้าหรือนี่อาจใช่เขาอยู่ในสถานะเดียวกับประมุขเทียมฟ้าแล้วจะไม่กล้าประชันกับอีกฝ่ายได้อย่างไรเพียงแต่ประมุขเทียมฟ้าจะรับคำท้าของเขาหรือไม่เขากล้ารับคำท้าของอีกฝ่ายหรือไม่เล่าจำต้องพูดว่าตอนนี้ไม่เพียงคนในเมืองสีทิศที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะด้วยความเครียดเกร็งแม้แต่ผู้แข็งแกร่งที่รวมตัวกันอยู่ที่สำนักดาราคามเซียนก็หัวใจเต้นแรงเช่นกันกังวลใจจนไม่อาจหายใจได้หากประมุขเทียมฟ้ารับคำท้าของเซียนหยวนโม่เจ๋อนั่นหมายความว่าไม่ใช่ธุระของพวกเขาแล้วไม่ว่าใครแพ้หรือชนะหลังจากการสู้รบที่ดุเดือดความสงบสุขจะเกิดขึ้นที่นี่ในเวลาอันสั้นอย่างแน่นอนเพียงแต่พลังของเซียนหยวนโม่เจ๋อในตอนนี้อยู่ในระดับราชันเทพประมุขเทียมฟ้าจะรับคำท้ารบของเขาหรือไม่ท้องฟ้าคล้ายกับเงียบสงบอากาศบนท้องฟ้าลดน้อยลงเรื่อยๆเหมือนกับความกดอากาศต่ำก่อนพายุฝนจะมาถึงความรู้สึกนี้ทำให้ใจไม่ออกและทำให้หน้าหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่งฮ่าฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งดังมาจากส่วนลึกของชั้นเมฆเสียงนั้นสั่นสะเทือนอากาศกลางท้องฟ้าจนสั่นไหวถึงขั้นที่ทำให้พื้นดินสั่นสะท้านไปด้วยไม่มีใครกล้าพูดกับข้าเช่นนี้มาหลายปีแล้วชายหนุ่มที่เพิ่งบรรลุระดับราชันเทพอย่างเจ้ากล้าสามหาวถึงขั้นนี้แล้วหรือดีข้ารับคำท้ารบของเจ้าคอยดูเถอะรอจนวินาทีที่เจ้าเห็นร่างจริงของข้าก่อน เจ้ายังจะกล้าพูดวาจาสามหาวเช่นนี้ออกมาได้อีกหรือไม่เสียงนั้นหนาหนักพร้อมด้วยปราณชั่วร้ายความดุดันในคำพูดปรากฏชัดเจนเห็นได้ชัดว่าแม้แต่เขาก็รู้สึกประหลาดใจที่เซียนหยวนโม่เจ๋อบรรลุระดับราชันเทพภายใน5 ปีทว่ากลับรู้สึกได้เช่นกันว่าแม้อีกฝ่ายจะเป็นผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพก็ไม่อาจเทียบเคียงเขาได้ด้วยเหตุนี้วินาทีที่ผู้มีอำนาจถูกท้าทายเขาย่อมรับคำท้ารบของเซียนหยวนโม่เจ๋ออย่างหนักแน่น ในเมื่อเขาคาดหวังว่าจะสู้กับร่างจริงของตนสักครั้งเช่นนั้นก็ส่งเคราะห์ให้เขาหน่อยเป็นอย่างไรดวงตาของเซียนหยวนโม่เจ๋อที่ยืนอยู่บนศีรษะมังกรเขียวพลันทอประกายเสียงทุ้มต่ำทว่าเกรี้ยวกราดดังออกมาจากปาก1 เดือนหลังจากนี้พบกันที่ยอดเขา